สวัสดีค่ะ เช็คดวงกันนะคะ เป็น random ดวงความรักนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม ส่งท้ายปีเก่าจะขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ เรามาเช็คดวงว่าความรักของคุณ คนที่คุณดิวอยู่คุยอยู่เนี่ยเขาตกลงแล้วเนี่ยเขาจะชัดเจนกับคุณและเลือกคุณไหม ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ย่อมเป็นดวงของคุณนะคะ คุณนึกถึงเขาได้เลย ขณะที่อาจารย์สับไพ่นะ พลังงานจะดึงดูดดวงของคนนั้นกับคุณเข้าหากัน เรามาดูนะว่าเขาอะคิดยังไงกับคุณ เขาจะเลือกคุณหรือเปล่า ความรักคุณตกลงจะเป็นยังไงนะคะ อาจารย์ขอตัดไพ่ดูดวงพลังงานคุณก่อนว่าเป็นยังไงตอนนี้คุณเป็นยังไงอยู่นะคะ คุณได้ไพ่ราชินีดาบแล้วก็สองเหรียญค่ะ ลักษณะไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงว่าตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศที่สามนะคะ Queen of Wands เนี่ยมันแปลว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองนะ คุณจริงๆแล้วการแสดงออกภายนอกของคุณนี่เข้มแข็งมาก ใครก็ตามไม่ได้เห็นจุดอ่อนแอคุณได้ง่ายๆนะนะคะ แต่ลึกๆคุณก็หวั่นไหวในใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนี่แหละ คุณลังเล คุณไม่แน่ใจ บางครั้งคุณก็อยากจะ move on ไปแล้วถ้าเขาไม่ชัดเจน แต่อีกใจหนึ่งคุณก็ทำไม่ได้ เพราะคุณก็ยังเหมือนกับว่ายังรักยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะไพ่ก็จะขึ้นประมาณนี้ แต่ไพ่อย่างนี้จะดีเด่นในเรื่องของงานเลยนะ การงานของคุณเนี่ยช่วงแต่ 16 ธันวาถึง 31 ธันวาเนี่ยงานเนี่ยเข้ามาเยอะมาก งานเยอะเงินก็เยอะตามมานะคะ การงานคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะไปสองเหรียญปรับเงินเดือนขึ้นอีกต่างหาก เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณโชว์ผลงานได้เข้าตาของผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านาย จึงผลักดันและ support คุณนั่นเอง โอเค เรามาดูเรื่องของความรักต่อนะคะ อาจารย์ขอเปิดพลังงานเรื่องของความรัก สถานการณ์ของคุณเป็นยังไงอยู่นะตอนนี้ก่อนนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงอยู่ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นดวงของคุณนะคะ หยุดฟังได้เลยค่ะสองไม้เท้าเนี่ยคล้ายๆเมื่อกี้เลยกับสองเหรียญสองไม้กับสองเหรียญสถานการณ์คล้ายกัน ก็คือการประคับประคองความรักความสัมพันธ์สองถ้วย ต่างคนจริงๆ ลึกๆก็ยังรักกันยังโหยหาความรู้สึกความอบอุ่นต่อกันนอนไม่ได้ เขาเรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับก็ได้ คิดถึงคะนึงหานะคะเก้าดาบนะคะอาจารย์มองว่าคุณก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณนะคะไพ่ The World บางท่านก็คุยกับชาวต่างชาติเนาะอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางที่ห่างกันบางคนก็เป็นคุยแบบความรักในโลกโซเชียลบางคนไม่เคยเห็นหน้ากันก็มีนะเนี่ย มันเป็นโลกของการจินตนาการน่ะไพ่เก้าดาบว่า เฮ้ยเขาคงรักเรา เขาคงจริงจังกับเราโน่นนี่นั่นก็มี หรือบางคนก็เห็นหน้ารู้จักค่าตากันแล้ว แต่ก็ยังมีความคลางแคลงใจอยู่นะคะ อีกใบค่ะไพ่พลังงานแปดถ้วย ภาพคนแบบมองพระจันทร์อ่ะ เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าสื่อนะ คนเราเนี่ยจะมีพลังจิตนะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเซนส์มีตาที่สามได้ เรากำลังสื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้ามีดวงดาว มีพระจันทร์ ท่านกำลังถามพระจันทร์ ถามดวงดาว ถามจักรวาลอยู่ว่า ตกลงแล้วเนี่ย เขาคนเนี้ยรักเราจริงไหม เขาจะเลือกเราไหม เขามาแบบไหน เขาหลอกหรือเปล่านะคะ เหมือนท่านก็กังวลประมาณนั้นอยู่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูคนคนนั้นบ้าง ไพ่แปดถ้วยชุดนี้ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะท่านดูดีๆนะคะ จะไม่เหมือนไรเดอร์เวทเป็นลักษณะถ้วยก็ตั้งอยู่ทุกใบตั้งครบเลยค่ะแปดถ้วย รอการเติมเต็ม รอความหวัง และภาพผู้หญิงมองบนท้องฟ้านั่นแหละค่ะ คือการเชื่อมโยงถึงจักรวาลเพื่อเหนี่ยวนำความรักเนาะโอเค เราก็มาดูพลังงานของคนนั้นนะ นึกถึงเขาเลย อาจารย์จะถอดดวงคนนั้น ว่าเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เขาก็เหม่อมองถ้วยเหมือนกัน เขากำลังคิดอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไง เขาก็ตัดสินใจไม่ได้ แต่แล้วในที่สุดนะอาจารย์มองนะไพ่กอดเหรียญน่ะไพ่พลังงานธาตุดินน่ะมันสื่อถึงความมั่นคง ความรักความทนุถนอม คุณยังมีความสำคัญค่ะ คุณยังอยู่ในใจในอ้อมกอดเขาอย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะคะ ในที่สุดเขาก็เลือกคุณชัดเจนนะคะ Four of Wands ภาพผู้หญิงผู้ชายอาจจะแปลว่าเข้าพิธีวิวาห์ถ้าใครที่คบหากันมานานจะลงเอยด้วยมั่นหมายแต่งงานได้ ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะ แบบนั้นเลย แต่ใครที่แบบเริ่มคุยกันมาสักพักก็ต้องบอกรักแล้ว แต่ก่อนยังไม่บอกรัก เขาเองอาจจะลังเลอยู่ ไม่แน่ใจในตัวเองว่าตกลงแล้วเนี่ย เขารักคุณหรือมองคุณแบบไหน หรือเห็นคุณเป็นแค่เพื่อนยังไม่เข้ามานั่งในหัวใจเขาได้โน่นนี่นั่น แต่ณตอนนี้คนคนนี้นะคะ เขาได้เลือกคุณแล้วค่ะเขาได้เลือกคุณแล้วนะคะ โอเค ขอพลังงานใบถัดไปหกดาบค่ะ เขากำลังก้าวขึ้น บนบันไดจะขึ้นประตูบ้านแล้วนะคะ มันแปลว่าเขาอะกำลังผลักดันความรักความรู้สึกของเขาให้ไปต่อกับคุณนั่นแหละนะคะยกระดับความสัมพันธ์ มั่นคงต่อกัน Emperor นะคะมั่นคงค่ะยิ่งใหญ่ค่ะไพ่ใบนี้ โดยเฉพาะถ้าเขาเป็นชาวต่างชาตินะ ปังมากๆเลยค่ะไพ่ใบนี้ว่าเขาจริงจังกับคุณมาก แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะไพ่ Emperor ไม่ได้แปลต่างชาติอย่างเดียว แปลว่าคนนั้นน่ะมีความจริงจังจริงจังจริงใจมากๆ เป็นไพ่จักรพรรดินะคะเป็นไพ่ราศีเมษด้วยนะคะไม่รู้คนนั้นเป็นชาวเมษหรือเปล่าแหละนะก็แปลว่าคนเนี้ยมั่นคงแล้ว หยุดอยู่ที่คุณแล้วนั่นเองนะคะ ขอพลังงานไพ่เพิ่มเติมอีกแล้วยังไงต่อ พวกคุณจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอพลังงานเพิ่มความรักค่ะ ราชินีไม้ความมั่นคง มั่นคงและพัฒนานะคะไพ่ใบนี้นั่งแปลว่ามั่นคง แต่พลังงานธาตุไฟอ่ะมันแปลว่าพัฒนาไม่มีการแผ่วลงคือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นยกระดับนะคะไพ่ Star จะแปลความสุขความสมหวังการเติมเต็มพลังงานของความรักแบบเอ่อล้นเลยค่ะไพ่ The High Priestess เนี่ยแปลว่าความคิดถึงค่ะ เพราะว่าไพ่ดีหมดคิดถึง พวกคุณจะอยู่ไกลกันแต่ใจพวกคุณจะสื่อถึงกันสื่อพลังงานถึงกันนะคะเนี่ยสองเหรียญเห็นไหมคะสองเหรียญที่อาจารย์เปิดตอนแรกอะสองเหรียญราชินีไม้ สรุปอนาคตความสัมพันธ์ Devil ค่ะ รวดเร็ว <laughs> รวดเร็วมากเลย เออนะคะ อาจจะมี something อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบรวดเร็วแบบเต็มใจทั้งสองฝ่ายด้วย มีความรู้สึกมี passion เข้าหากันอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยไม่ได้แปลเสียหายนะ มันแปลพวกคุณอะทนแรงดึงดูดต่อกันไม่ได้หรอก เออนะคะ มันมี passion เนี่ยแห่งความรู้สึกความถวิลหาอย่างมากมายของความรักที่จะก่อเกิดในใจนะคะ พลังงานบอกแบบนั้นเลย โอเค อาจารย์ขอไพ่เสริมความรักของท่านอ่ะด้วยไพ่ชุดนี้อีกครั้ง หัวใจของเขา อยากจะบอกอะไร หัวใจของคนคนนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ ขอไพ่เสริมค่ะ เขาจะบอกอะไรกับคุณล่ะ The World เขาบอกเลย ในโลกใบนี้ คุณคือโลกของเขา คุณคือความสำคัญนะคะ คุณเป็นสิ่งที่จะมาเติมเต็มความสุขให้เขา ความสมบูรณ์พูนสุข ความยิ่งใหญ่ประตูแห่งความสุขได้ถูกเปิดออกแล้ว เมื่อมีคุณชีวิตเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขา The Magician ช่างเป็นสิ่งที่วิเศษสุดในชีวิตเขาจริงๆ เขามีพลังงานอย่างมากเลย เมื่อมีคุณเขามีพลังงานในการสร้างสรรค์ผลงานในเรื่องของงาน ความคิดของเขามันจะกลายเป็นความแบบ เขาเรียกว่ามันปลอดโปร่งอะมันทำให้เขาคิดงานแผนงานอะไรก็ได้ เมื่อมีคุณเนี่ยมันทำให้ชีวิตเขาเรียกว่าอะไรมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าเห็นไหมคะคู่กันจริงๆค่ะไพ่ขึ้นมาคู่กันเลยค่ะนะคะ คุณกับเขาคู่กันราชินีเหรียญนะคะ Woman holding a coin คุณเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นสิ่งที่เขารักและหวงแหน นี่คือใจเขาบอกคุณนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ จะมีความสุขได้รับพลังงานดีๆ นี้กลับไป ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในความรักและอยู่กันแบบยืนยาวตลอดไปนะคะ โชคดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถูกใจฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ